อ่าสวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ สนามลู่ปั่น เจริญสุขมงคลจิตเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาพร้อมกับฟ้าฝน โอ้มืดครึ้มตลอดเวลา
สวัสดีมามีก่อน
ฮัลโหล
มามี
ฮัลโหลชิตา
Hello มามี
วันนี้ชิต้ามาขี่อะไรคะ
Bicycle.
Bicycle.
ขี่ bicycle
Daddy ขี่สกูตโต
โอเคปะ
Let's go.
Let's go.
มาทีไรฝนตกทุกที
มาที่ <laughs> มาที่นี่ทีไรฝนตกทุกที ฟ้าฝนไม่เคยเป็นใจกับเรา อ่ะเดี๋ยวไปสแกนก่อนนะคะ
โอ้ยฉีดวัคซีนทำไมมันเร็วขนาดนี้เนี่ยเด็กฉีดวัคซีนเนี่ย
และเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากสนามลู่ปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิต Attention! Please always wear mask and keep your distance. Best wishes from Happy and Healthy Bikelane. Thank you. ขอความร่วมมือทุกท่านสวมหน้า
เดี๋ยวพัดด้วยกับ daddy
โอเค เย้เย้
ชิต้า airplane airplane นู่นอะ over there นู่น
Airplane.
อืม airplane ลงมาแล้ว ว้าว
เดี๋ยวถ้าไปใกล้ๆดูถ้ามองไม่เห็น
ต้าไม่ลงสนามลูก ไม่ลงสนามหญ้าครับ
โอ้
ไปทางไหน
ทางนี้
ตามเลย
ไปตามนำป๊าป๊าหน่อยเร็ว ไปเลย
Oh, slowly. It's a puddle, slowly.
เจอน้ำนี่ชอบเลย
Wow.
สนุกเขาละน้ำเนี่ย แม่ขาเปียกไปหมดแล้วเนี่ย แม่เดินสนามหญ้าดีกว่านะคะ
Go very fast. Very, very fast. Very, very fast. Wow. Wow. Go very fast in the puddle. Go very fast in the puddle. Go very fast in the puddle. Very fast. Go, go, go.
จะเหนื่อยจัง
เลยเหรอ
เอ้ย ต้าไม่ใช่เหนื่อยแล้วล่ะอย่างนั้นอะ ต้าเหนื่อยจังเลยหรือต้าอยากจำ ไม่ใช่เหนื่อยแล้วแหละเนี่ย แล้วรองเท้าก็ พอเปียกแล้วก็ไม่ใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวังอาเฮียลูกเดี๋ยวเขาชน
ระวังระวังเพื่อน
ไปละทั้งชุดแล้ว สนุกกว่าขี่จักรยานก็เล่นน้ำเนี่ยแหละค่ะ ฮะ
Go paddle go paddle go paddle น้ำอยู่ข้างใน
น้ำอยู่ข้างใน จะถอดรองเท้าแล้ว นั่งเลยเหรอ ไปละชุดหนึ่ง ต้าเรามาขี่จักรยานลูกเราไม่ได้มาเล่นน้ำ
เดินด้วย
ว้าวลูก
ว้าว
ลูกลูก Go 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 That just ride bicycle ไหม
โอเค
I'll wear your shoe please.
จะ ขี่ตามตามด้วยนะ
ไปน้ำใช่ไหม มามา come here come here.
Come here, Daddy.
Oh, you come here. เดี๋ยวป๊าป๊าเอาสเก็ตบอร์ดไปเก็บ มา
ไหนสเก็ต
ของป๊าป๊าเนี่ย
สเก็ตบอร์ดของป๊าป๊าอยู่ที่หลังไงลูก
มามามา นี่
ต้าต้าวันลาวคนเดียวก่อน
ทำไม
เพราะว่าเดี๋ยว daddy เอาของไปเก็บที่รถ เดี๋ยวมาหามาม่าตรงนี้นะ
โอเค
อ่าจีต้าไปคนเดียว กับการขี่จักรยานสี่ล้อ รอบสนามลู่ปั่นเจริญสุขมงคลจิตครั้งแรกนะคะ ฮัลโหลชิตา สนุกไหมลูก เก่งมากเลย ไปรอบหนึ่งคนเดียว ไปอีกไหม ไปอีกไหมลูก ทำไมอ่ะ
น้ำ
อ๋อมันมีน้ำ มันมีน้ำเหรอลูก ก็ต้าไปลุยน้ำขนาดนี้มันก็มีน้ำสิลูก มาแล้วป๊าป๊า ไม่เหลือ ไปรอบหนึ่งคนเดียวได้ละ อ่าเดี๋ยวใส่ขนแมวกันลมนิดนึงนะคะ
Come here.
เพราะว่าลมแรงมาก จะขี่จักรยานไม่ใส่รองเท้าเนี่ยนะ อ่ะไปเลย รอบหนึ่ง
ไปเลย one round.
Daddy coming.
โอเค โอเค
อ่ะ Daddy coming อ่ะชิต้าไม่รอแล้วนะคะ ไปนู่นแล้ว
Wait for daddy.
วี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 
หมดแรงแล้ว ไม่เอาแล้วจักรยาน ชิต้า where is your bicycle? Where is your bicycle? ฮะ Where is your bicycle? ไป ไป
มีเด็กคนไหนทิ้งจักรยานไว้แล้วก็วิ่งแจ้นมาเลยเนี่ยฮะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
ไปเลยอารมณ์เลยไป
Daddy coming.
Daddy coming แปลว่า Daddy ไปดู ไปเฝ้าจักรยานให้ตาหน่อย
อ่ะพ่อเรา ตามไปแล้ว อ่ะทิ้งแล้วนะคะจักรยาน ไม่เอาละวิ่งดีกว่าครับ <laughs> ป๊าป๊า พร้อมจักรยาน โอ้เอาจักรยานขึ้นสกูตเตอร์ สุดยอด พ่อเรา อ้าว ไอตัวน้อย เด็กน้อยไปนู่นแล้วนะ ไปลุยน้ำท่วมตรงนู้น
อาเจ๊เกือบเหยียบขาเนี่ย
อ้าว ทำไมอ่ะ
เอาเลยอาเจ๊เกือบเหยียบขาแล้วอันตราย ไป
อาเจ๊จับเหยียบขาต้าเลยเหรอ
ใช่เจ๊เบรกไม่อยู่
อ๋อ
นั่นทิ้งอันนั้นไว้นู่นเลย
ทิ้งอันนั้นไว้นู่นเลยเหรอ
อาเจ้วิ่ง
อ๋อ
อาเจ้กำลังขี่กลับไปอีกฝั่งนั้น
สนุกกว่าขี่จักรยานก็เล่นน้ำท่วมเนี่ยแหละ ใช่ไหม ใช่ไหมต้า อันไหนสนุกกว่า
เอออันนี้สนุกกว่า
ไป wearing your shoes.
Want Daddy help?
ไปไปร้านค่ะ
ไปร้านอะไร
ร้านค้า ทาวเวอร์
ความใฝ่ฝันของเด็กๆหลายๆคน เล่นน้ำแฉะ
สวัสดีค่ะมิง
Daddy coming.
Daddy เหนื่อยแล้ว Daddy ไม่ coming
สวัสดีค่ะ มาไปกับป้า
ไปไหนอะ
ไปวิ่งละวิ่งละ
ไปวิ่งน้ำตรงไหนบ้างอะ
ใช่
ตรงนี้เหรอป๊าป๊าสกูตเตอร์ได้ไหมอะ
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ป้าป้ามาวิ่งกัน มาไปวนไปทางนั้น ทางนั้นมีพาเดล
ตาย้อนสอนอ่ะ โอเค enough.
ได้อยากกินไอติม
โอเค go wear your shoe.
โคตร ใหญ่ ใหญ่
Go bring your shoe to daddy.
ใจ
แล้วเราไปซื้อ ปีโป้ยักษ์ดีกว่า
ปีโป้อยากถ้าไม่ชอบปีโป้อยากปีโป้อยากอะไร
ก็ปีโป้ big one ไง
ปีขวัญ
Kiss sorry.
พอวีได้เดีย
<laughs> Kiss kiss เลย Sorry daddy. Kiss kiss ใช่ไหม
พอปีโป้
โอเค ride your bike.
That is a good I
Stop bicycle.
to that
Daddy scooter.
อ่ะ อ่ะอ่ะไปไม่ได้ป๊าป๊า
ก็ยังไม่ทันขึ้นเลยจะไปได้ไงล่ะ
ถ้ามาตรงนี้ไม่ได้จะตั้งการ Can you เออ
ระวังระวัง big bicycle. Okay, before you cross, you have to have a look.
โอ้ ย
Look left and look right.
อืม อืม
Left and right.
Ready for that.
Okay, no bicycle, go, go. Follow daddy.
Okay.
เดี๋ยวพักกินปีโป้ยักษ์ก่อนนะคะ ที่นี่จะไม่ใช้เงินสดนะคะ
Okay, go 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 go.
จะใช้วิธีการสแกนเอา
คนไหนคนไหน
ทุกร้าน
ไปกับคนไหน
ร้านค้าทุกร้านไม่รับเงินสดนะคะ
Stop, mommy. He is something.
It is for mommy.
This is for mommy.
อ้าว I ตับค่ะไม่ได้มามา
โอเค โอเค เดี๋ยวมาถอดให้แป๊บนึง
แอปเปิ้ล That one. Apple.
I paint that one.
Daddy, apple.
Yes.
มามามาแกะหมักทำ
ต้าจะกินอะไรครับ
ลองกินเยลลี่ดูว่าอร่อย
ลองกินเยลลี่ดูว่าอร่อยหรือเปล่า
อยากกินลองดูว่าอร่อย
Yummy.
ก็ยังไม่ ไม่ไม่อยากมีเลยจ้าจัง
ไม่ yummy เลย
ยังยังไม่ใส่ปากเลยใช่ไหม
โอ้ กินขนาดนี้ยังไม่รู้เลยว่า yummy หรือเปล่า ขอกินหมดก่อนใช่ไหม
Yummy ไหม
Daddy, I go with you.
นู่นนู่น over there
ทางไหน
ไปทางนู้นนู่นนู่น over there ชิตา พัดพัดเทอร์อยู่ทางนี้ สกูตเตอร์พร้อมแบกจักรยาน เปียกกว่านี้มีอีกไหม ปะ
ตาตา bicycle go with daddy เราจะไป Golden Palace กัน โอเค Park your bicycle here. เราเข้าไปดูกัน
อ่ะแวะ Golden Palace แป๊บนึงนะคะ หนาวดิ หนาวไหม
อันนี้โอนได้ใช่ไหมโอนใช่ไหม เดี๋ยวตบคอมันเป็นเพื่อนเลยนะ
พ่อฟ้าจะเอา
เอาอะไร Where's yogurt? Where's yogurt? Which yogurt? Okay, yogurt. One yogurt, please. Okay.
อ้าว วันนี้ bye bye ก่อนนะครับ ชีต้ากลับบ้านแล้วนะครับ ไหนบอกสิ
ขอบคุณแล้วครับ
อ้าว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไหนพูดสิ
ครับ พูดไม่เป็น
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อาจารย์พูดไม่เป็น
ก็พูดจำหมามาสิ เจอกัน
See you นะครับ
See you next clip ครับ ไหน
ไป let's go.
ไม่มีใครเป็นกระยานด้วยใช่ไหม
เขากลับบ้านกันหมดแล้วไป let's go.
โอ๊ยต้องไม่ต้องไปไม่ได้
bye bye มามี bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ
มามาขับบ้านแล้วนะ
อ่ากลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขี่จักรยานเท้าเปล่ากลับบ้านนะคะวันนี้
ทำไมมีน้ำท่วมหมดเลย
กลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย ทางดีๆไม่ขี่ขอให้ผ่านน้ำท่วมสักนิดนึงก็ยังดี